ส่องพระง่ายๆ by แขก สุขิโตคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแชร์วิธีการดูเหรียญ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับออกวัดถ้ำสิงโตทองนะครับปี 2521 นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะครับ จุดแรกที่เราจะพิจารณาเหรียญนี้นะครับให้เราสังเกตที่พื้นเหรียญนะครับพื้นเหรียญจะตึงนะครับและจะมีเสี้ยนสายฝนวิ่งนะครับ จุดต่อไปนะครับให้เราจดจำใบหน้าของหลวงปู่โต๊ะนะครับ จุดต่อไปนะครับให้เราสังเกตตรงไหล่หลวงปู่โต๊ะทางด้านนี้นะครับทางด้านขวาของหลวงปู่โต๊ะนะครับหรือว่าทางด้านซ้ายมือของเรานะครับตรงไหล่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีเส้นซ้อนนะครับ เห็นไหมครับจะมีเส้นซ้อนตรงไหล่นะครับมาตรงแขนตรงนี้นะครับ จุดต่อไปนะครับให้เราสังเกตที่สังกตินะครับสังกติจะต้องคมนะครับเห็นไหมฮะคมชัดนะครับ มีเสี้ยนวิ่งเลยนะครับ ต่อไปนะครับให้เราสังเกตที่ตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือจะต้องคมชัดนะครับ กระแสเหรียญนี่วิ่งผ่านตัวหนังสือไปเลยนะครับเห็นไหมฮะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังเหรียญกันบ้างนะครับ หลังเหรียญนะครับให้เราสังเกตที่หูเหรียญนะครับหูเหรียญจะต้องเป็นรอยเจาะแบบธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ แล้วให้สังเกตตรงรอบนอกของหูเหรียญนะครับจะมีเหมือนวงเดือนนะครับเห็นไหมฮะ จะมีเหมือนวงเดือนนะครับ จุดต่อไปนะครับให้เราสังเกตที่ตัวหนังสือนะครับนะฮะจำตัวหนังสือไว้นะครับคมนะฮะชัดมากนะครับ พื้นเหรียญก็จะมีกระแสเหรียญวิ่งนะครับเป็นเส้นๆเล็กๆขวางๆนะครับเห็นไหมฮะด้านหน้าฝนลงมานะครับด้านหลังนะฮะจะขวางนะครับ สุดท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูขอบเหรียญกันบ้างนะครับ ขอบเหรียญนะครับจะเป็นเหมือนผิวมะระนะครับตัดฉีกนะครับจะตัดหยาบๆเหมือนผิวมะระนะครับให้สังเกตดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดหัวใจนะครับกดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ